ค่ะพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูเก่งปฐมวัยโรงเรียนวัดไทหาดนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมา ดูลองชมเด็กๆท่องคำคล้องจองกันนะคะ ท่องคำคล้องจองเนี่ยประโยชน์ของคำคล้องจองก็คือให้เด็กๆได้ฝึกเรื่องภาษานะคะแล้วก็การเปล่งเสียงนะคะจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไม่ต้องมองถึงเรื่องตรงนี้นะคะให้มองว่าเด็กท่องด้วยความพร้อมเพรียงกันแล้วก็มีความสามัคคีกันนะคะแล้วก็เด็กก็จะซึมซับ คำต่างๆเนี่ยจากการท่องคำคล้องจองค่ะลองไปดูนะคะ เด็กๆสวัสดีสื่อด้วยลูก วันนี้เราจะมา ท่องคำคล้องจองกันนะคะคำคล้องจอง
คำคล้องจองฝนตกพรำพรำไม่ดังกลางลมแม่เดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงพอเดียวแดดออกไปบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงช่วยหกลมที
ขออีกรอบหนึ่งคำคล้องจอง
คำคล้องจองฝนตกพรำพรำไม่ดังกลางลมแม่เดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงพอเดียวแดดออกไปบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงช่วยหกลมที
ต่อไปห้องน้ำของเรา
ห้องน้ำของเราต้องช่วยรักษาห้องน้ำสุขาห้องน้ำใช้ห้องน้ำสะอาดกินหอมชื่นใจเราต้องจำไว้โรคภัยไม่มี
เอาใหม่ห้องน้ำของเรา
ห้องน้ำของเราต้องช่วยรักษาล้างหน้าทุกคราตอนเล็กหลังใช้ห้องน้ำสะอาดกินหอมชื่นใจเราต้องจำไว้โรคภัยไม่มี
ต่อไปของเล่นของใช้ลูก
ของเล่นของใช้ต้องเมื่อใช้แล้วหนอต้องเก็บให้ดีเก็บเป็นหมวดหมู่นั่งดูเข้าที่หยิบนู่นหยิบนี่หาง่ายจังเลย
เรามีสองหู
เรามีสองหูหูซ้ายหูขวา อยู่บนใบหน้า คอยฟังเสียงดังหูไว้มีฟังระวังหน่อยนะรู้จักรักษาอย่าแค่หูเอ้ย
โอ้ยเก่งมากเลยขอคุณครูขอหูอีกทีลูกเรามีสองหู
เรามีสองหูหูซ้ายหูขวาอยู่บนใบหน้าคอยฟังเสียงดังหูไว้ไว้ฟังระวังหน่อยนะรู้จักรักษาอย่าแค่หูเอ้ย
เก่งมากเลยก่อนรับประทานอาหาร
ก่อนรับประทานอาหารเราต้องล้างมือทานข้าวทุกมื้อ
อย่างนี้
อย่าลืมจัด
อย่างนี้
เพื่อทำของใช้มือก็ทำได้ไม่เห็นยากเลย
ขอก่อนรับประทานอาหารอีกรอบหนึ่ง
รับประทานอาหารเราต้องล้างมือทานข้า
เก่งมากเลยนะคะ เด็กดีมีวินัยสิ
เด็กดีมีวินัย เด็กว่า ตั้งใจเรียนเรียนดีๆพระและผู้ใหญ่ต้องกลับบ้านไว้ในสีไปเห็นไปเรียนรู้ไปดีดีดี
อ้าวขออีกทีหนึ่งเด็กดีมีวินัย
เด็กดีมีวินัย
โอ้โห เก่งมากเลย ใครรู้บ้างยังขาดอะไรบ้างคะ ขาดอะไรบ้างไหม เก่งมากนะคะ เป็นไงไหมคะ เด็กๆทำได้น่ารักไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำคล้องจองเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็จะฝึกอีกเรื่อยๆนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ